เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนจะไม่หลงกลมันละ อะไรวะอะไรวะ ไปเลยเลย ดูยิ่งโอ้โห เฮ้ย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  มึงจะคานทำไมเนี่ย โอ้ย มึงลุกดี โอ้ จะคานทำไมวะเอาเอา โอ้ what the fuck มันต้องหลอกกูแน่เลยกูจะไม่เชื่อมัน โอเคด่านแรกเราก็ผ่าน โอ้ไม่สวยงามเลยเมื่อกี้ มึ <laughs> งว่ากูโง่เหรอโอ้ my god นี่ไง แปลกๆนะเว้ย เอ้ย เอ้ย ยังไงวะ เฮ้ย เอากูโดดไม่ได้ อ๋อเห็นแล้วไอ้ไอ้ ขวามือข้างบนกูเจอแล้ว โอ้ฟาก อ๋อกูขาหักโอ้ my god ขึ้นไป ขึ้นไป เราต้องลานทด ต้องลานทด ลุกขึ้นดิ กูว่าละ เหี้ยโคตรสู้ชีวิตเลยอ่ะเกมเนี้ย อะไรวะ อะไรอีก เฮ้ยเฮ้ย กูกระโดดไม่ได้ เฮ้ยมีแววชนะว่ะ อีกนิดเดียว ล้มลุกคลุกคลาน โอ้ชนะ เอ่ออะไรเนี่ยลิฟต์เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อว่าละ ว่าละว่าละต้องเป็นลิฟต์ กระโดดดีโอ้ what the fuck อะไรก็ต้องคานลงนะครับ โอเค โอเค กระโดดอ๋อ เฮ้ย กูต้องยังไงวะ ต้องคานไปเหรอ อ๋อ อ๋อแบบนี้เอง เออฉลาดไว้เหี้ย วิ่งดีวิ่งเหมือนมิตูนโอ้ เหี้ยถังขยะนี้ต้องมีอะไรแปลก โอ้ไปดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อโอ้เท่ว่ะระบบเนี้ย เย็ด โอเคขึ้นลิฟต์ อะไรวะ ขึ้นโคตรสูงเลย อะไรเนี่ย ผ่านละกูผ่านละ เอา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 เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ fuck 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 oh my god อะไรเลยเลย ขึ้นนี่ เอาเอาเอา ลุกขึ้นดิมึงลุกขึ้นดิ stop คุยเลย จะไปตัวกูจะไปตัว เหี้ยเอ้ยมีแบบนี้อีกละ ไม่ได้แดกหรอก What? What the fuck? ไปดิไปดิ ดูไง อะไรเนี่ยมันลื่นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยมึงลุกดิ ไอ้เหี้ย ยิง ขี้หักในแล้วมั้งน่ะ โอ้ fuck โอ้ my god โอ้เลี้ยงเลี้ยงบอลไปละกัน เฮ้ย What the fuck? ไปต่อแล้วกันโอ้ fuck เออ โอ้โหยิง มีหมอนด้วยนะเออทำดีจัด โอ้ my god ได้สามดาวอ่ะรอบเนี้ย ไปดิไปดิ อะไรวะ โอ้ อะไร ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเกมเนี่ย เออกระโดดดี เฮ้ย เกือบโดนเล่นแล้วกู อะไรวะเนี่ย อ๋อมีลิฟต์อ๋อ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยระเบิด คมละ ไปดี อุ้ย เกือบโดนละกู อือหือ นี่เอาเลื่อยเต็มเลย ระเบิด รอบนี้กูจะไม่พลาดละ วิ่งเหมือนโดนวิ่งเหมือนโดนวิ่งวิ่ง ไปดี อยู่ไหนวะไอ้ระเบิดนั่นน่ะ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า มีโดนมึงแดกอ่ะรอบเนี้ย มา มึงมาเป็นไงล่ะ อะไรทำอย่างนี้ใช่ปะ เออ เออ เป็นไงล่ะ โคตรชิวอ่ะด่านเนี้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหรียญมันไม่ใช่ขวานไม่ใช่เหรียญที่อะไร เออเหี้ยกูฉลาดว่ะ ให้มันมันมีกล่องไว้ อ่าไม่ได้กินกู โคตรชิวโคตรชิว โคตรตึงโคตรก๊อตน่ะ โคตรตึงโคตรก๊อตไปดีไปดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปละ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  โอ้ fuck โอ้ fuck อุ้ยเกือบตุยไม่น่าเดินเลยแย่เมื่อกี้ โอ้ย โอ้ไม่ขาดโอ้ my god ยังไงวะ เฮ้ยง่ายๆเอง จะไม่โกหกกูใช่ปะเนี่ย ฮะ อะไรวะ อะไรเนี่ย แล้วกูจะขึ้นไงวะ อ๋อ ไปเจอกันตู้เอากูไม่เก็บอันนี้ดาว มาไหมเนี่ย ว่านี้มันต้องแปลกแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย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 เอาแล้วมันจะคานทำไม อ๋ออ๋อ อ๋อ เดี๋ยวขาอ่อนปะ โอเคไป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  เฮ้ยเอา โอ้โหสู้ชีวิตเลยกูว่าแม่งหลอกกูเหมือนเดิม จะเดินช้าๆนะกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง โอ้ โหสู้ชีวิตเลยเนี่ยแทงตูดก็ไม่ตาย รู้แล้วกูรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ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  ท่องไว้ในใจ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  ไปแล้วโง่ไม่อยู่แล้วยี่ เออ อะไรวะ อ๋อโอเคขึ้นได้ละ โคตรชิวอ่ะไปดิชนะแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ว่ามันแปลก อ๋อ ให้ดันไม้ เฮ้ยเฮ้ย อะไร เอ้า โอ้ จะเอมาทางไหนวะ ไปซะมึงอ่ะ เออ กูผ่านแล้วมั้งเนี่ย คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอ้ย รอกลับมา รอกลับ รอกลับมา ไม่ต้องรีบ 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 เกือบตุย โอ้โห โอเค ชนะแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ดัน โอเค อ๋อ พี่ ขากู ดันแม่งลงไป ไม่โง่แล้วไอ้เหี้ย ฮะ เออ ดันกูไปดิ เออ ลุกดิ ตูนวิวอ่ะโดดผ่านง่ายๆเอง ไปดิ ไปดิ กูว่ามึงไรเหี้ย เฮ้เฮ้ มึงลงดิ เหี้ยกูว่าวิ่งดีกว่า เออ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เกือบตุยเหี้ย มา โอ้ยชิวๆอันเนี้ย อันเนี้ยชิวๆ What? What the fuck? โอเค กูผ่านแล้ว เออกว่าจะผ่านได้ ไอ้ส้นตีน เฮ้ย แค่นี้ก็ผ่านแล้ว เจอกรู โอ้ กูรู้เลย ไปแล้ว ไม่ได้กินกูหรอก เออ ต้องค่อยๆลง ค่อยๆลง อ๋อ ค่อยๆลง กูต้องนั่งบนเก้าอี้ใช่ปะ หน้ามึงก็คว่ำง่ายจังเนาะ มึงนั่งไงเนี่ย อ๋อ นี่ได้แล้วปะ ได้ยังเนี่ย ทำพี่ เออ คุณดี ได้ลงไปปะ ได้แล้วนึง อ๋อ กูรู้ละ เฮ้ย มันก็ต้องเสียเลือดด้วยวะ อะไรเนี่ย เออชิวๆ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ว่าแล้วมันต้องไม่มาดี ไปดิ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือกูต้องคานใช่ไหม ไปดิ เฮ้ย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  เอา ผ่านแล้ว โอ้ ต้องลงมาข้างล่างอ่าไม่ได้กินกู กินระเบิด ไปละ โอ้นโมตัสสะคาบะตนโอเค โอ้ฟัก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  เฮียกูโดนยิงกูโดนยิง เออกูโดนยิงอีกแล้ว โอเคโอเคขอผ่านง่ายๆแล้วกันรอบนี้ ไปไปไปเอ้ย เกือบโดนสวนตูดละ เฮ้ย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  กูต้องได้ดาวนะเว้ย โอ้โห ไปดิโอ้ my god กูรอดเว้ย ไปดิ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  โอเคได้ดาว เกือบแล้วมึงอ่ะ โอเคนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสิบด่านนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน อี พี นี้ก็ขอจบกันไปเพียงแค่เท่านี้กันนะครับทุกคนโอเคนะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆ